สวัสดีครับ รีวิวนะฮะ 95659 mini 4wd Reinforced Super One Chassis นะฮะ ออกมานานแล้วแหละ แต่เพิ่งจะมาลองใช้กันนะฮะ ตัวนี้เป็นโครง reinforce ไม่ใช่คาร์บอนนะ ใครเห็นเป็นสีดำก็นึกว่าคาร์บอนใช่ไหม แต่วันนี้เป็น reinforce นะฮะ สีดำนะฮะ Super One ซึ่งก็ออกมาแบบงงๆนะฮะ อันนี้ก็เพิ่งออกมาใหม่ๆเหมือนกัน อันนี้จะออกมาจริงๆมันทำมาเพื่อ Full Count 30 Anniversary ก็คือรถ30 ปีทำออกมาสำหรับ Hurricane Sonic นะที่ตัว body ใสๆเนี่ยแหละ แต่จริงๆแล้วอ่ะมันเอามาใช้ตัวอื่นก็ได้ ตัวนี้จะเป็นยาง hard นะครับ แล้วก็ล้อจะเป็นล้อหน้ากว้างหลังแคบเป็นแบบชุบสีทองนะ เป็นล้อเหมือนพวกโครง Super TZ นะฮะ ประมาณนี้เราก็จะแกะมาลองใส่แล้วก็ประกอบกันเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยเห็นโครง Super One หรือว่ามาทีหลังเนาะเขาจะได้รู้ว่ามันสามารถ mix and match รวมกันได้นะ นี่คือยาง super hard บวกล้อนะฮะ หน้าแคบหลังกว้างนะ ค่อนข้างแข็งเลยทีเดียวนะฮะ น่าจะเอาไปวิ่ง Open Box ได้ถ้าเขาให้นะ ส่วนนี้ก็รหัส 95659 mini 4wheel Reinforced Super One Chassis นะ ส่วนใหญ่ถ้าพวกเด็กหนวดที่ไม่ใช่รุ่นคนใหม่ๆเนี่ยนะ พวกเกิด 29 อะไรพวกเนี้ย ก็จะเคยเห็นกันเนาะ แต่ถ้าหลังๆมาก็จะไม่เห็น เราก็จะให้ดูใกล้ๆกันเลยนะฮะ นี่คือโครง Super One ซึ่งหายากแล้ว ถ้าเป็นรถกล่องนะ ไอ้พวกกล่องขาวมันหายากแล้วนะ เพราะว่าทามิย่าเลิกผลิต แต่จะรีตอนไหนก็ไม่รู้นะครับ เนื่องจากอะไรทำไมอยู่ดีเขาเลิกผลิต ก็คือว่าโครง Super One นี่นะ มันไม่เป็นที่นิยม มันไม่สามารถไปแข่งสนามที่มันมีเทคนิคมากขึ้นได้นะ เขาก็เลยเลิกทำแบบไม่เหมือนคล้ายๆ เอาง่ายๆ คือรถมันเกลื่อนรถมันขายไม่ออก เขาก็เลยเลิกผลิตชั่วคราวนะฮะ โอเค นี่คือตัว part Super One นะใครยังไม่เคยเห็น แต่ถ้าใครตามช่องผมมานานก็จะรู้ว่าผมเคยมีประกอบอยู่ ตัวนี้รู้สึกจะเป็นพลาสติกธรรมดา ไม่ใช่ reinforce นะอ่ะแล้วคำถามต่อมาคือ แล้วเราจะเอาส่วนต่างๆมาประกอบยังไงดีนะครับ อันดับแรกนะฮะ ตะไก่ของตัว part เนี้ยมันเป็นตะไก่ที่ ไม่ได้รูต้องใส่ตะไคร่สีทองเพิ่มเข้าไปนะฮะ ฉะนั้นหมายความว่าไง หมายความว่าเราสามารถเอาชุด part ของโครง Super Two ทั้งชุดเลยเนี่ย ยกเว้นสะพานไฟนะครับ มาใช้ได้หมดเลยนะกับโครง Super One นะฮะ วิธีประหยัดนะ วิธีประกอบแบบประหยัด ส่วนสะพานไฟของ Super One เอาจากไหนได้บ้าง นี่เลย นี่คือตัวช่วยหลักของเรานะฮะ Mini 4wheel Turn Up Part Item 15090 นะฮะ Go Page Thumbnail Set อันนี้มันจะเขียนว่าโครง Zero Chassis แต่จริงๆแล้วเบื้องหลังนี้มันใส่กับ Super One ได้ด้วย เห็นป่ะ มันเป็นสะพานไฟแบบเดียวกันนะ ถ้าใครอยากหาสะพานไฟทอง Super One ก็รหัสนี้เลยนะครับ ใช้ได้ หรือถ้าไม่ได้จริงๆ ถ้าไม่เอารถจากของเก่าก็ต้องทำใจซื้อกล่องจีน รถจีนมา มันจะมีสะพานไฟแบบนี้ที่มันใส่รวมกันได้ ต้องเป็นโครง Super One นะ ถึงจะได้นะฮะ แล้วตัวเนี้ยมันมี O-ring ใช่ไหม มันเป็น roller ที่ต้องใส่ O-ring เห็นปะเราสามารถใช้ในส่วนของอะไหล่แต่ง O-ring 12x13 มิลนะฮะ หรือว่ารหัส item 94812 หรือ AO 1026 นะฮะ มันจะให้ O-ring มาประมาณ 6 ตัวนะ ส่วนตัวนี้เป็นที่ผมมีอยู่แล้วนะครับ ก็เลยไม่มีซองให้ดูนะฮะ body ส่วนไหนได้บ้าง จริงๆ body โครง Super Two ใส่ได้หมดเลย ซึ่งในครั้งนี้ผมเอา body ของ a s u s คุมามงมา เพื่อมาใส่ให้เพื่อนๆดูนะฮะ โอเค งั้นเราก็มาเริ่มประกอบกันเลยนะครับ เอาละฮะ เรามาเริ่มประกอบกันเลยดีกว่าเนาะ ตอนนี้คือล้อเล็กผมเจาะไปเรียบร้อยแล้วนะ เพราะว่าเผื่อเอาไปทำคอนเทนต์อื่นด้วยเนาะ มันจะได้ดึงง่ายนะฮะ เราก็เริ่มจากใส่แกน 60 มิลลิเมตรนะฮะ ใส่ไปนิดนึงก่อนก็ได้ อย่าเพิ่งยัดไปสุดนะ แล้วก็สังเกตดีๆว่าอันไหนด้านหน้าด้านหลัง แกนที่เป็นล้อที่เป็นล้อสั้นจะเป็นด้านหน้า ส่วนล้อที่เป็นล้อยาวจะเป็นด้านหลัง ดูดีๆนะครับ อย่าใส่ผิดนะอ๋อแล้วก็เดี๋ยวจะมีบอกเพิ่มเติมมานิดนึงนะฮะ ก็คือตัวที่สำหรับใส่พวกเฟืองของ Super 2 เนี่ย มันจะเป็นใส่แบบเดียวกับ AR ให้เราใช้แกนนี้มาจากไหน แกนนี้มาจากพวกตระกูลมอเตอร์กลางหรือว่า Super FM แต่ถ้าหาง่ายๆเลยตระกูลมอเตอร์กลางนี่แหละไอแกนเฟืองมอเตอร์กลางเนี่ย มันจะใส่กับพวกรุ่นเก่าได้นะครับ โอเคต่อมานะฮะก็เตรียม ตะไก่ นะฮะ แกะมาเลยนะครับ จริงๆก็มีตะไก่ซูเปอร์ทูแหละแต่ว่าขี้เกียจแกะเอาอันนี้มาแทนนะฮะ ตัวนี้ผมบอกรหัสไปยัง นี่นะ 10324 นะฮะ mini 4 wheel eye red นะฮะ 30 ชิ้น จริงหรือเปล่าไม่เคยนับเหมือนกันว่า 30 ชิ้นไหมนะ สำหรับใครที่ไม่ค่อยมีซูเปอร์ทูเอาตรงนี้ก็ได้ หรือว่าใครที่ชอบใช้ ในคลิปผมอ่ะ มันจะมีเอาตะไก่มาทำเป็นที่รองสำหรับพวกกันชนดุกดิกอะนะที่รองไม่ให้ตัวกันชนมันขูดกับล้อไอ้ขูดกับ ตัวน็อตบ่อยๆแล้วมันจะหลวมไงก็เลยจะ ใส่ตะไก่รองไว้นะฮะประมาณนี้ นี่เราก็ยัดเข้าไปปกติเลยนะ ครั้งนี้เราจะไม่ดูไอ้นี่นะไม่ดูด้านเท่าล้อนะก็คือแบบว่าอยากใส่อันไหนก็ใส่ไปนะฮะเพราะว่า ล้อตัวนี้มันดีตรงที่ว่ามันมีขอบดำนะ ถ้าไม่ได้สังเกตตัวหนังสือ ก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไร นะครับ ล้อก็อย่าลืมดูนะฮะมันจะมี หน้ายาวกับหลังยาวนะฮะ ตัวยางต้องบอกยางเนาะ ยางจะมีหน้ายาวกับหลังยาวก็เช็คดีๆด้วยก่อนใส่นะฮะ เดี๋ยวเอาด้านหน้าไปใส่ตัวด้านยาวแล้วเดี๋ยวจะตกใจทำไมยางมันแบบ ล้อตัวล้อเกินยางนะดูดีๆเนอะ ครั้งนี้เราจะใส่แบบไม่ดูแบบความเท่าของล้อนะฮะ ยางไว้ก่อน ซี่ล้ออะแต่ยังไงมันก็มองไม่ออกแล้วแหละเพราะว่าซี่ล้อมันเป็นด้านเท่าแบบนี้ นะ ถ้าไม่ได้ไปจับผิดนะ เพราะว่าเราจะรีวิวแล้วก็ประกอบให้ดูแค่ตัวโครงแล้วก็ ใครที่จะใช้ตัว ซูเปอร์วันมาประกอบเล่นเราก็จะแนะนำว่าให้เตรียมอะไรบ้างอย่างที่เกริ่นไปตอนแรกนะฮะ ไอ้พวกนี้มันใช้เฟืองขนาดไหนก็ได้นะ 3.7 ก็ได้นะไม่ว่ากัน นะครับใส่ทุกขนาดแหละไม่ใช่แต่เมื่อก่อนเนี่ยมันอาจจะให้แค่ตัว เฟืองที่เป็นเขาเรียกว่าอะไร 4.1 กับ 4.2 ใช่ไหม โอเค เคลียร์พื้นที่ ยัดเข้าไป เบาๆ แล้วก็ ใช้ที่ดันล้อดันเข้าอีกทีนะครับ เดี๋ยวตัวล้อนี้ก็จะเอามาทำอีกหลายคอนเทนต์เลยนะ ไม่ต้องห่วง ซื้ออะไรมาครั้งหนึ่งถ้าไม่ได้เอาไปแข่งก็ต้องใช้ให้คุ้มนะฮะ โอเค ล้อค่อนข้างตรงนะ เห็นไหม เบี้ยวนิดนิดหน่อยหน่อย ถ้ารู้สึกว่ามันห่างไปก็ให้ดันเพิ่มได้เพราะว่าล้อมันเจาะมาแล้วนะ แต่ให้มีช่องสำหรับขยับด้วยนะครับ เพราะว่า ไม่งั้นรถจะอืด เช็คใส่ตะไคร่เรียบร้อยซ้ายขวาต่อมา ก็มาใส่ตะไคร่ด้านหน้าต่อ ตรงนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องที่แบบว่าใส่สวิตช์ไฟก่อนหรือหลังนะฮะ เพราะว่า มันไม่เหมือนพวกโครง VS หรือว่าโครง Super X ที่ว่า ใส่ โครง Super X สวิตช์เขี่ยจะอยู่ด้านล่างใช่ไหม อยู่ก่อนถึง ตัว เพลาขับ ฉะนั้น ตัวแกนล้อ ฉะนั้นเราจะใส่แกนล้อก่อนไม่ได้ เพราะมันอยู่ใต้ แล้วก็โครงพวก VS VZ จะอยู่ด้านบน แต่อันนี้มันอยู่ตรงไหนก็ได้ ใส่ก่อนใส่หลังได้หมดนะฮะ โอเค เราก็มาดันล้อกัน แต่ถ้าอยากให้เท่ากันก็อย่างที่ผมเคยบอกไว้ว่าดูตัวแกนดีๆนะฮะ มันจะมีเหลี่ยมอยู่ด้านในรูของล้อนะ แต่อันนี้มันดูไม่ค่อยได้หรอก เพราะว่าล้อมันโดนเจาะใช่ไหม ตัวสว่านมันก็จะกวงทะลวงหมุนเป็นกลมๆนี่แหละ โอเคเรียบร้อย ต่อมาก็ใส่ตัวนี้นะ อะไรนะ สวิตช์เขี่ยใช่ไหม จริงๆเรามี playlist ประกอบโครง Super One นะฮะ แต่ว่าอันนี้เราก็ประกอบอีกรอบก็ได้ ตัวนี้สังเกตดีๆว่าจะมีด้านชิดในกับชิดนอก เอาด้านชิดในจะอยู่ด้านในตรงนี้ นะ เพราะว่าถ้าใส่ด้านชิดนอกมันจะดันเข้าไม่ได้ นะฮะ โอเคสะพานไฟ สะพานไฟ ย้ำอีกครั้งนะครับ Tune up part Go Terminal for Zero Chassis รหัส 15090 สามารถใส่กับ Super One ได้นะฮะ เคยมี FC มาถามว่าไอ้พวกนี้ใช้สะพานไฟแบบไหนนะฮะ ผมก็บอกไปว่าสะพานไฟโครง Zero แต่ถ้านึกกันไม่ออกก็ มาดูคลิปนี้เลย มีรหัสไว้อยู่นะฮะ ตัวนี้ก็ วิธีใส่สะพานไฟนะ ยัดเข้าไปที่ร่องตรงนี้ นะครับ ยัดเสร็จ ทีนี้ก็มาปิด วิธีเสียบที่ปิด จะมีรู อยู่นะฮะ เรียบร้อย นี่นะ โอเค ผมลืมยัดเพลาขับแป๊บแป๊บแป๊บ ลืมได้ไงเนี่ย ใส่เพลาขับด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ขับสี่นะฮะ ไม่ค่อยอยากจะดึงบ่อยเพราะว่ากลัวมันหัก โอเค เรียบร้อย เมื่อกี้ตัวนี้ใช่ไหม สะพานไฟนะครับ ก็ใส่เข้าไปแบบนี้ โอเค มอเตอร์ กล้องจะสั่นนิดนึงนะ เพราะว่าผมจะเสียบเหมือนที่เคยเสียบนะฮะ หาที่แข็งมาลองนะฮะ แล้วก็กด โอเค ไอแผ่นที่รองตัว สะพานไฟสีทองเนี่ย เป็นแบบเดียวกับเบรกนะ รู้ไหม อย่าไปทิ้งนะ ใช้เอาไปต่อยอดเป็นเบรกทามิย่าได้นะ อันเนี้ยก็เบรกสีฟ้าก็เบรกเบานี่แหละ นะ เผื่อใครไม่รู้นะฮะ แต่ถ้ารู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะฮะ อ่ะก็ใส่มอเตอร์ไปแบบนี้ อันนี้มันจะใส่ยากนิดนึงนะ แต่ก็ไม่ได้ยากมากเท่าไหร่ โอเค แล้วจากนั้นก็ อยู่ไหน แกน นี่นะที่ผมบอกไปอ่ะตัวแกนของมอเตอร์กลางเห็นป่ะ ก็ยัดเข้าไปที่รูตรงนี้ จะมีรูอยู่เห็นไหม ยัดไปนะ แล้วก็ใส่ตัวเฟือง เข้าไป แต่ถ้าใครคิดว่ากลัวไม่แน่น มันกดยากก็เอาตรงเนี้ย ที่ครอบเนี่ยปิดเข้าไปมันก็จะกดได้เหมือนกัน เห็นปะ เรียบร้อยครับ ทีนี้ก็ปิดแบบนี้ เรียบร้อย ใส่ที่ครอบ ฐานนะฮะ แล้วก็ใส่ตัว ปีก ใกล้เสร็จแล้ว roller ใส่ O-ring เข้าไป แบบนี้ ทั้งสองด้าน นะฮะ แล้วก็ตามด้วยน็อตทามิย่านะฮะน็อตที่เราเตรียมไว้ นะครับ ใส่โล ใส่แหวนรอง ใส่กระโคงนะฮะ แล้วก็เหมือนเดิม Super One วิ่ง B-Max ได้ไหมพี่วิ่งได้ แต่ ต้อง no brake เพราะว่า รู ของโครงมันตันห้ามเจาะทะลุนะฮะ วิ่ง no brake อะเจ๋ง อยากลองบ้าล่ะอยากลองก็ลองได้นะ แต่จะวิ่งครบรอบหรือเปล่านะ ไม่รู้นะฮะ ไม่รู้รถจะพังก่อนหรือว่าจะวิ่งจบก่อนเนาะ ไม่การันตีผลงานนะฮะ แต่งให้ดูได้ไหมแต่งได้นะ แต่มันจะใส่เบรกไม่ได้ ไม่ต้องมาถามว่าพี่ครับใส่เบรกยังไงครับด้านหน้า ไม่มีนะฮะ เราต้องอาศัยพลังเบรกหลังอย่างเดียว แค่นั้นเอง เพราะโครงห้ามเจาะ โครงห้ามทำอะไรเลยง่ายๆ โอเค เรียบร้อย เสร็จแล้วนะ รีวิวล้อกับโครงแล้วก็ประกอบให้ดูด้วยนะฮะ วิ่งให้ดูได้ไหมครับพี่ วิ่งได้ วิ่งแบบ open box วิ่งได้นะฮะ อาจจะไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ เสร็จแล้ว แล้วก็ล็อก เรียบร้อย สวยงามมามงเวอร์ชั่น Super One Chassis นะฮะ โอเค คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะครับ ชอบถูกใจกดติดตามนะฮะ หวังว่าจะชอบกันนะฮะ สนับสนุนการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ อยากได้รถทามิย่าหาซื้อได้จากร้านไวรัส mini4wd นะฮะ มีลิงก์เพจด้านล่างใต้คลิปนะสำหรับคนที่ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ